ค่ะ เราจะมาต่อนะคะ <coughs> ข้อที่ สิบสี่ A-level หกสิบหก ค่ะ ร้านขนมแห่งหนึ่งมีเมนูพิเศษเป็นแพนเค้กสามชั้นประกอบด้วยแป้งแพนเค้กสามแผ่นที่วางซ้อนกันแทรกด้วยครีมสด ร้านขนมมีแป้งแพนเค้กสองชนิดและมีครีมสดหกรส ถ้าต้องการทำแพนเค้กสามชั้นที่มีครีมสดไม่ซ้ำรสกันแทรกกันระหว่างชั้นและแป้งแพนเค้กแต่ละชนิดใดก็ได้และจะทำแพนเค้กสามชั้นได้แก่ ได้แตกต่างทั้งหมดกี่แบบค่ะ มาค่ะ เราจะมาเฉลยกันนะคะ มีแป้งแพนเค้กสามชิ้น แต่ละชิ้นเลือกชนิดใดก็ได้สองชนิด จะเลือกได้ทั้งหมดสองกำลังสามแบบ มีครีมสดหกรส ชั้นล่างสามารถเลือกได้ทั้งหมดหกแบบค่ะ ชั้นบนต้องไม่ซ้ำกับชั้นล่าง สามารถเลือกได้ห้าแบบ เราก็จะได้จำนวนแบบ ทั้งหมดเท่าไหร่นะ เราจะได้ทั้งหมด สองกำลังสามคูณด้วยหกและคูณด้วยห้า เท่ากับสองร้อยสี่สิบแบบ คำตอบนั่นก็คือข้อที่สี่ค่ะ วันนี้เราจะมาลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะ